บุ๋ม ปนัดดา หลังยอมทุ่มหลักล้าน เลือกขายข้าวแกง 10 บาท บุ๋ม ปนัดดาบอกว่าตนเองและแฟนหนุ่มก๊อต อธิป อดีตนักกีฬาทีมชาติได้ตกลงปรงใจจูงมือกันเข้าประตูวิวาห์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งเป็นการแต่งงานแบบเงียบๆ เพราะต้องการเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับลูกๆ เพราะทั้งคู่ต่างก็มีลูกสาวเหมือนกัน หากต้องมาอยู่ด้วยกัน ก็ต้องทำให้มันถูกต้องตามธรรมเนียม ซึ่งการแต่งงานครั้งนี้เป็นครั้งที่ 3สำหรับสาวบุ๋ม ปนัดดาซึ่งก่อนหน้านี้บุ๋ม ปนัดดาเคยแย้มว่าเธอจะเปิดร้านข้าวแกงนางงาม ขายอาหารราคาถูกเพียง 10 บาท ล่าสุดเมื่อวันที่ 15 ธันวาคม ร้านข้าวแกงนางงามได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการ โดยคุณบุ๋มได้ให้สัมภาษณ์ร้านข้าวแกงนางงาม ใช้เงินทุนหลักล้าน เกิดขึ้นจากการมองเห็นว่าสมัยนี้แบงค์พันแบงค์500 แตกง่ายแล้วไม่กลับคืนมา อีกทั้งอาหารการกินก็แพงขึ้นเรื่อยๆ จึงได้นำไอเดียมาเปิดร้านข้าวแกงที่ขายเพียง 10 บาท อย่างน้อยถือแบงค์ร้อยมาก็มีตังทอนกลับบ้าน นอกจากนี้ยังทำโรงครัวไว้ผลิตอาหารช่วยเหลือประชาชนในยามเดือดร้อน กำไรไม่ได้มากมาย แต่พอเดินไปได้ เมื่อเช้ามีคนเมตตาเอาไข่เอาข้าวมาให้ เพราะเขารับรู้ว่าเราเปิดร้านช่วยคน ไม่ว่าจะเป็นวินมอเตอร์ไซค์ไรเดอร์แท็กซี่ แรงงานหาเช้ากินค่ำคนต่างด้าวใช้ตังค์ไม่ถึงร้อยก็อิ่มได้ทั้งวัน ซึ่งอย่างไรก็ตามในวันแรกมีเมนู 14 รายการ และในวันข้างหน้าจะเพิ่มเมนูอีกราวๆ 16-20 รายการ ขอขอบคุณข้อมูลจาก socialnewupdate.com ขอบคุณค่ะ